กับทักทายสบายดีเด้อสวัสดีเด้อเบิกขู่ทุกคนเนาะมาพบมาพ้อกับเมน้องวิน้องวิวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ จับคกจับสากคือเก่าอีกมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่กันหลายๆคนกะแกงหน่อไม้ก่อนมื้อนี้ หน่อไม้กะบ่แม่นหน่อไม้สดดอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ถุงเฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ่นแหละเดือน9เดือน10พู้น พอหน้าแล้งเลยกะมากินแล้วกะ ยังขมอยู่เนาะ เบิดเลยล่ะ เฮาเฮ็ดบ่ได้หลายเฮ็ดประมาณ10กว่าถุง กินที่ผ่านมาก็บ่ได้ส้มนะ พอดีแบบยังขมอยู่ แซ่บอยู่ หน่อไม้ใหม่ก็ เกิดนำก็บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ใหม่ก็ มื้อนี้เลยมาแกงหน่อไม้ถุงมื้อนี้ คกห้างดักแตกเลยเนาะ บีเลยน่ะ
ฮะ
ย่านอยู่คกก็บีเลย
เออมันคือเป็นนั่นแหละ
นั่นแหละทำให้แตกไปไกลเว้ย ซื้อใหม่แล้วแหละมาเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พุ่มพวงมา
มาเฮ็ดกับข้าวมา ซุ่มแซวกันคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออมันแม่น้องวิวเห็ดหยังเนาะนี่
แกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้ยามเที่ยงเนาะ
แกงหน่อไม้ มื้อนี้โชว์ฝีมือเฮ็ดให้ป้าๆกินมื้อนี้
โอ้ยฉันป้าก็ต้องกำลังหิวข้าวรอบเที่ยงอยู่พอดี
บ่หิวจังได้เบิ่งแหน่พาติบข้าวมาใส่บักใหญ่หนึง
พาที่ข้าวมาใส่น่ะ เออได้ยินข่าวว่าแม่น้องวิวแกงไหมว่าโอ้ย
เออ
โอ้ยโทรเอาหลายคนมากินจังแซ่บ
ว่ะ เอ
ข่อยแกงโอ้ย
อ
หลายอยู่2ถุงข่อยแกงนะ
อืม
2ถุงแกงเพื่อป้า
จัง เพื่อหลายคนเนาะ
หลายๆคน
นะตามไปนะ
ต่อกันเริ่มแป๊บหนึ่งเด้อ
ยังบ่แหลกวะ
กำลังตำข้าวเบือ อ้าว มาเบิ่งมาซีมึงก่อนเนาะจืดแต่ว่าเนาะ ทานนะผิวขาว จืดแล้ว เดี๋ยวเขากินหนีน้ำก่อน อุ้ย ไอ้เห็นใช่มหนึ่งเนาะ
อืม
เห็นใช่มหนึ่งว่า โอ้ย สั่นแล้ว
ต้องพายนะ
ฉีกเอาเลย
จัดไปเลยดิ ลูกโดดแล้วขึ้นมาหลายแฮะ
ใส่ลูกโหลดน้ำ บุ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  ตัวนี้นี่เอาออกก่อนเนาะกับปรุงจังใส่เนาะตัวนี้
ขะแยะขะแยงอันนี้ ใส่ลักถ่ายจังหอม
นี่ ซื้อเอารถพุ่มพวงกินนะ เห็ดหูหนูก็บ่ได้ปาดเลย
เนี่ยมันจะได้หย่ำกอดกอดเยอะ
เติมน้ำอีกก่อนเนาะน้ำหน่อย โอ
ๆป้้าสีสัน
เติมน้ำ
จะแซ่บแท้นี่ ขนาดท่านได้ปรุงได้นี่
แน่นอน มันก็ต้องอร่อยคือคนแกงก็ต้องอร่อยคนแกงก็ยังอร่อยเลย
อือหือ โอ้
คนแกงก็แซ่บ บ่แม่นแซ่บแต่กับข้าวเด้ พ่อว่าน้ำนะ
พ่อแหละ
ชอบแบบ นั่นเนาะ
เนื้อเนื้อนี่
เนื้อ มาใส่ น้ำใส่เกลือใส่ปิ้งนัว ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง เพื่อปรับรสชาติ หมักเลย ชีวิตนี้ขาดหวานบ่ได้ บ้าหายานาง
อืม เก็บบ่เบิด
ว้าว ขาพดก่อน จะน้อย
อีกสักครู่ถ้า
อีกสักครู่
ถามพดก่อน
นี่นะพี่น้องเอ้ย มาเสริมอีกเมนูเดียวบ่พอ น้องวาสนาหลานสาวพี่น้องเอ้ยสบายดีเรื่องแน่
มื้อนี้หลายคนมากินเนาะ สบายดี
ต้องสบายดีแล้วอ่ะ ไปนี่
พริก
ตำมังหุงยุคไห่สีมือของ น้องวาสนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ยานหกเขาแตกจังเลยอ่ะ
ส่วนอาน แกงหน่อไม้ส่วนหลานสาวอ่ะตำมังหุง ป้าต้องสงสัยผ้าขาวต้องสองผ้า ต้องเฮ็ดกับข้าวก็เป็นพิเศษแน่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็หลายคน ทางมหาเล็กแน่แล้วก็ป้าๆแน่มื้อนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพี่น้องเนาะ เอายังดอกอ่ะ
เบิ่งเลย กะน้ำกะหยังเลย ครอบครอบ กับขวดเขียวหน่อย
<laughs> บอกว่าไปแดกใช้ขวดเขียวน้อยดิ
เออ
มาหาขวดเขียวน้อยจนเมื่อยบ่เห็น อ่ะเจ้าโคเลโคเลถ่าข่อยสิไปเบิ่งหม้อแกงหน่อไม้ก่อนเด้อพดแล้วไปจัก
ได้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 
ไปเบิ่งข้างนั้นก็พู ล้นก็ติดหม้อได้ไปจัก โอ้ยังบ่ทันได้พดอยู่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ถุงหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่เฮาเฮ็ดใส่ถุงไว้ แกงแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องแบบแกงแบบบ้านๆบ้านนอกบ้านนาเฮา มาต่อทางนี้มาให้กำลังใจทางนี้อีก
ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ
มันคือใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อยเด้นั่นน่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
มะกอกจะใส่ไป
ยังนี่สิกะอยู่ประแดกเพิ่นสุก
แม่น มะนาวบ่ต้องใส่แล้วมั้งซะ
ใส่ มะกอกก็บ่ได้
ใส่มะกอกแม่นมะกอกแล้วก็มะเล่น
มะเร็งมันก็สุกอยู่นะ
สีสันโอ้ มื้อนี้พริกแดงพริกห่าวมันนี่เฮาตำมื้อนั้นเป็นบักพริกดิบ บ่หลายบักฮุ่งเพิ่นสิตำซั่วหรือว่าเพิ่นสิคุยเอา
น่าจะคุยเพราะว่า
ยุบเอาเนาะ
ยุบเอาดีกว่า เดี๋ยวใส่น้ำหลายๆอ่ะ
มัน มันอืด
มันบ่แซ่บถ้าตำโคเรโคเรใส่กันนะ
กินพร้อมกันเลยมีพี่น้องเอ้ย
พอบ่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวใส่เดี๋ยว
เอามักเล่นใส่ เอามักเล่นใส่เยอะๆเลยมักเล่น
โอ้ยเข้มข้น
โอ้ย เรื่องตรงเรื่องตำนี่กินได้เบิดมื้อดีเนาะ
2-3 มื้อติดก็ยังได้
2-3 มื้อตาติดจะบาแต่2-3 มื้อกินได้ทุกมื้อเลย ถ้าอยู่หลายคนนะถ้าอยู่น้อยคนอีกอะบ่แซ่บอีก
นัวนะ
ถ้าอยู่หลายคนน่ะโอ้ย
มันขาดซึกว่าขาด
ขาดหลาย สีสัน
ชิม
ไหนชิมดู
มันบ่เค็มเนาะ
บ่เค็ม
เกลือใส่เส้นจืดเลย
เอาปลาแดกแล้วขวดตัวสีฟ้า
ใส่อะไร
ตัวฟ้าสีฟ้านะ
มันสิขมสิเนี่ย
เอาเกลือ
ว่าซะแหละ
เอาเกลือใส่
แต่บ้านเราไม่เผ็ดเอ้ยไม่เค็ม แต่อันเนี้ยนัวอยู่
ชิมแล้วอร่อยเยี่ยมยอด เดี๋ยวต้องคอยยวกเดี๋ยวรอให้แกงหน่อไม้เขาสุกก่อนนะ โอเคเดี๋ยวต้องโยกโยกโยกอีกทีเนาะ
อร่อยอร่อย เดี๋ยวนี่จะปรุงรสอีกสักหน่อยนึง
โยก เป็นผู้สาวเฮ็ดกินบ่แซ่บก็โอ้ยบ่ผ่านเด้
จับสูตร
เดี๋ยวมาเบิ่งทางหม้อแกงหน่อไม้เขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฟดตัวๆละ หอมละ ใช่ เอาเราจะเอาผักขะแยงลง หลายทีแล้วพี่น้องไว้บัดผักใส่ผักกะแยง กินแกงยามเที่ยงๆ ซีมือ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วเรื่องละ เอ้า บงบงบัด ไอ้มาทางตับบังหุ่งแกงหน่อไม้ก็สุกพอดีเฮาก็เลยมาโยกตับบังหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ไปเลย
อืม
สีสันน่ากินดี
อ้วอ้ว
หอม
โคเรโคเรเข้ากัน
เนาะ
พริกอยู่ใส่อยู่พวกนาว
เด้
เดี๋ยว ซีม เดี๋ยวขาดเหนียงก็ค่อยเพิ่มใช้กำลัง จางก่อนจางก่อนดีกว่าเข้ม
ละ จางดีกว่าเค็ม
จางดีกว่าเข้มว่า
แม่นอยู่เค็มน้ำมันแก้บ่ได้เนาะ กระโตกหน่อยอันมื้อนั้นน่ะนะ ใส่ก็ เอามาตักใส่ถ้วยใส่จานแบ่งมาด้วย ถ้วยตักแบ่งกัน ใช้กระปุ้นได้ละไปเอาถุงกระปุ้นนะไปแบ่งแค่ถ้วย
อันนี้ให้พ่อดู
แม่นแม่นใส่ตู้
ส่วนนี้ มุมกวางของเรานี่
ครัวของเรา
น้ำไม่ค่อยมีนะอยู่แบ่งเลยนะ จริงเอาปลาแดกหัวนี่ก็ได้
มื้อนี้เราก็สิเฮ็ดเป็นสองพาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เอาตักแกงหน่อไม้ อ่ะ
เปื่อนแน่
อิหยังตักรส
หอมยั่วมันไหลเด้อ
ตักให้อันป้าก่อนนะ ให้ป้าเอามือให้ลุงก่อน
คนงามตักแล้วมันจะแม่นแล้ว ต้องเอาเข่ากระจกเอาเข่ามาให้ได้
เพื่อเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดดมาหาเราไปยัง
เรากินลูกโหลดอ่ะ
ให้เราขยะเราจะกินเอง แล้วชอบมากเลยดูโดดเนี่ย
อือหือ
เพราะว่า
เออพอละ มีบ่ได้หัดนะ พี่น้องนะ อันนี้ เวลาตักออกไป กินซิมเบิ่งบัดนี้ หลายปากหลายคน กิน
กิน
หอมผักกะเยะเด้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่ผักกะเยะหอม หอมผักกะเยะหอมตวดๆผักกะแยงอ่อนอีก
มันบ่ได้สดน้ำแล้วนี่บ่เธอ
เพิ่นได้ผักกะแยงอ่อนมาใส่ในยามนี่เนาะนาแซงบ่
ยันแมนอยู่
เฮาซื้อเอาน้ำรถพุ่มพวงเฮาตักเต็มๆเลย
เต็ม
เพื่อจะบ่ได้มาตักหลายเทื่อ อ่ะตักเต็มจงถ้วยเลย
มี โดดขึ้นไปน้ำ
แม่น เอามา
ให้กินเรากินเอง อือ ให้สองสามตอนเนาะนี่
บ่ได้ให้หลายแล้ว ก็จะมียานางแล้วก็มีผักกะแยงเห็ดหูหนูกำหนึ่งบักอื้อบักบวบเท่านั้นแหละ
เสียมันบ่ค่อยมีน้ำสดได้
บ่เฮาตั้งบ่เอาสูตรแบบมีน้ำเอาสูตรแบบขุ่นๆเข้มข้น
เข้มข้นเนาะ รสชาติจะได้แบบ เข้มข้นถึงใจถึงรสชาติแกงหน่อไม้
นั่นแหละ แม่น ได้เวลาที่จะ ออกไป อะไรเวลาที่จะออกไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปยุกออกไป
เรื่อยๆยกออกก่อน
เถื่อละผ้าเถื่อละผ้า ไปไป ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วพี่น้องสองผ้าเลยมื้อนี้พุ่นนะ
อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งชิมชิมก่อนเด้อพี่น้อง
มันดอกมันแกงบ่แซ่บ
ชิมสีมือน้องวิแม่น้องวิวก่อนเด้อ
ไผว่าแกงบ่แซ่บนะ คนแซ่บแกงก็แซ่บยังเว้าอยู่ กินผ้ากับพอตู้ใหญ่
ยังมาให้กินบ่แม่นอันอย่างมากกับบ่เดือเด้อมาเพื่อนนี่เด้อ
เฮ้ยตีนกันเลย เอาตัวนี้กินพี่เนาะ
สองผ้าเลย
ยังที่ก็เฮ้ย
เอาว่าสิเปลี่ยนโตกนี่
ไอ้แล้วยางนั่งวิทย์
เอายัง
เปลี่ยนโตกบ่
เลยก็แล้วนั่งวิทย์ก้นก็นะ
เป็นโตเห็นยัง
โตกมัน
เรานั่งย้อนข้างนั่งไหนพอ
ขามัน
เป็นอย่างหรอก
เออมันเบิ่งในคำข่าวสูเด้อสิบอกให้แต่คำข่าวกูนั้นไม่ได้เห็น
ลืมใส่ผักคะเนาะจะขาบ่ใส่ผักคะอันแซ่บเลยเนี่ย
แกงเบิดบ่จะกินนี่กินเบิดบ่แกง
ไปกับขู่ทุกคนเนาะ
ถอดได้แนวแบบนี้
เขาหลายคนมื้อนี้
มันสิเป็นแบบว่า
เอาลง
เขาต้องถอดได้
เฮ้ยกระปุ่นมันอยากชื่อแต่เนาะเฮ้ยเนาะ
จำเปลี่ยน แบบเพียง คนละรสชาติ บ่ก็จะมุงอยู่
ลูกอิ่มแล้วลูก
เรื่องเลย
อิ่มนะลูกเพิ่นกินข้าวแล้วแม่มากินซื่อๆอยู่
ไปอิ่มนะ
เพิ่นกินข้าวแล้วก็มา
จะไม่ใส่มะนาวนะ
แม่เมื่อกี้นี่เพิ่นกินได้แม่เมื่อกี้
โอ้
เอามาหุงก็บ่อยากบ่ อิ่มแล้ววะกินยังก็บ่แซ่บได้อิ่มเลย
กินกูมือมันก็บ่อยากแล้วอ่ะ
นี่นะเฮ้ย
เปิดก็มาให้บ่
เนาะ มาทางนี้ยังเหลือสองคนบัดนี้แซ่บบ่ล่ะ จนอิ่มจน
เบิ่งเหงื่อออกหมด
เนาะ
แซ่บได้มาเด้อแม่น้องวิวอิ่มนะบ่
ของหลานสาวตำหงนะ
หลานสาวบ่
หลานวาสนา
เก่า
หลานสาวพาได้ก่อน ชองพาได้เนาะพี่น้องเนาะ หมูยาบ่ได้สามไอ้น้องนี่ยังบ่ยาอยู่
มาเก่าที่อีก
โอ้ยเธอกินดินเนาะบัดเนาะ วิวตี้ น้องวิวตี้ก็อยู่พุ่นน้องวิวตี้อยู่ผ้าเดียวอ้าวเห็นอะไรบายดีป้าลุงนะแม่
ค่ะแน่
ได้กินชักจุบบ่ได้บ่บายดีป้าลุงสิให้กินบ่ซะ บ่บายดีป้าลุงกับพระสิให้กินเนาะอ่ะ
บายดีก่อน
บายดีก็น้องวีเอ้ซะ
สบายดีป้าลุง
นะป้าลุง
เอาปากดีนะ ป้าบ่เรียน
แซ่บบายดีพี่น้องเลย เข้ากล้องก่อน
เสียบน้ำน้ำได้ชัว
เสียบเพื่อ
กูยังไม่ได้กินกี่ชิงอยู่
ให้ชิงอ่ะให้ถึงเล็กชิงอ่ะ ขึ้นออกเล็กหมู
อย่าเฉยนะอย่าเฉยนะ
ไม่ได้นะหากันจิต ที่ยังมันไวเลย
โอ้ thank you thank you ฉันเผ็ดมากเลยนี่บ่นี่
อ้าวมันเห็นบ่ฮะหรือว่ามันจับไปซื้อได้
เห็น
มันเห็นดอกนี่
มีบาดกินก่อนเลย
ทำไมไม่บอกฉัน จะได้ไปเซ็ตก่อน
มาได้แล้ว จะขึ้นมากัน
กินฮอดเขาอยู่งามบ่ได้กินกัน
แม่จะเฮ็ดเป็นแต่ขี้เกียจแบบนี้
ชอบเลยเนาะ
เหงาเออ
กล้องมันหมู
ฮอดจำห้องแซ่บ
ต้องมี
ไว้เดือดแต่ใน
แม่
อันนี้ว่า
ปลาแดกปรุง
มะขามโตชื่อบ่เนี่ย
ปลาแดก
มันจากนักนะมะขามมาขาย
ได้มาขาม FC นั่นมันเมืองว่านเด้เพิ่นมาประตูเลยเพิ่นว่าเลย
พักพักบักอันนะ
ประตูน่ะมันเป็นไปเลยประตูเลย
บ่ น่ะ
เป็นจะให้หรอกกูผมดิบ
ของก้อย
มันแบ่งมาให้นิดนึงเราคิดกูหน่อยไปเห็นประตู
คำต้นคนเองติ
เอง
ของก้อย
รอดูเปประชา
ของก้อย
เก่งอะไรเก่งแล้วน้องยูตี้อ่ะ
ก้อย
เพราะว่าเราเว้าบ่แจ้งเด้เราเลยใส่ภาษานี่เอาน้
ให้ประชา มี
นี่ไงเว้เว้
ำมีบี
นั่นจะมีน้ำเย็นมันนะ
มี
มากินหนึ่งวะ
หามันเข่าบ่ได้จังมีบ่วะน้ำเย็น
ใส่เอานะ
วิวของก้อย
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกะ อิ่มเรียบร้อยแล้วก็ประมาณทำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องวีกะกับป้าป้าก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี งาม สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุงก่อน จั่งสบายดีแม่
น้องบิวตี้หัวหยัง หัวอ้ายแบงค์หัวหล่อน
หัวไอ้แบงค์หัวหล่อน
มันหัวอ้ายแบงค์หัวหล่อน ป้าลุงเอ้ย เอาหัวหล่อนมาโชว์ได้พ่
หัวหล่อนนะ โอ้
น้องบิวตี้ยังเอ้ย หัวแอคเขาแม่นหัวอ้ายแบงค์หัวหล่อน